ทีนี้ก็ฟังบทเพลงของ ครูนะฮะพี่แอลยอดรักสลักใจฮะ ในบทเพลงชื่อว่ารักสาวไกลบ้านในเวอร์ชั่นแบบร้องสดนะฮะ
รักสาวไกลบ้านเหมือนปลูกต้นตาลเอาไว้ไกลตา กลัวคนมาเจาะกินเจ้าเสียก่อนเมื่อเราจะทันได้มา ปลูกตาลเอาไว้ไกลตา กลัวใครจะมา เจาะกินเจ้าตาล รักสาวไกลห้องมันห่างตามองไม่เห็นนงคราน กลัวหนุ่มบ้านใกล้เรือนเคียงมาเฝ้ามองเมียงอยู่ที่นอกชาน ดังมดที่ใกล้น้ำตาล จะกินรสหวานเสียก่อนตัวเรา ดักลอบจะต้องมั่นกูหรือเจ้าชู้ต้องมั่นคอยเฝ้า7 วันว่างซ้อมดนตรี3 วันนารีเขาอาจลืมเรา ถ้ารวยรวยเหมือนเขา จะไปนั่งเฝ้า ทุกวันทุกวัน รักสาวเต็มที่จะคิดพานี้ก็กลัวกำนัน คนรวยเขาเฝ้าคอยปองเอาเงินมากองเอาทองมากัน ห่างนางไปเพียง3 วันไม่รู้แจ่มจันทร์ไปกอดกับใคร ดักลอบจะต้องมั่นกูหรือเจ้าชู้ต้องมั่นคอยเฝ้า7 วันว่างซ้อมดนตรี3 วันนารีเขาอาจลืมเรา ถ้ารวยรวยเหมือนเขา จะไปนั่งเฝ้า ทุกวันทุกวัน รักสาวเต็มที่จะคิดพานี้ก็กลัวกำนัน คนรวยเขาเฝ้าคอยปองเอาเงินมากองเอาทองมากัน ห่างนางไปเพียง3 วันไม่รู้แจ่มจันทร์ไปกอดกับใคร
10 นิ้วก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะฮะ